ฟาวนะเพื่อนเมื่อกี้ฟาวนะผม
Yeah. Do believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
คนแพ้ต้องโดนลงโทษนะเพื่อน
This legacy, you gon' see what's left of me.
ยี่สิบครั้งนะผม
You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test.
ดาปอยพิชดา กินโหหวัง
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดง แล้วกูไม่แรงแต่กูดังมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือลวงเอามือไม่ควง
ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนวันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะผมเป็นเกมล่าสมบัติมังกรงานเพื่อนของไลน์ เอส จี เอ็ม สิบนะผมก็อย่างกับที่ผมขึ้นตัวอย่างเกมให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะผมเป็นเกมล่าสมบัติมังกรกันเพื่อนให้น้องๆกดสุ่มหาค่า scatter ในเกมไปเรื่อยๆให้ตัวแจ็คพอตมังกรตกลงมาแค่นี้ก็เรียกได้ว่าสามารถรับ point ไปใช้แบบง่ายๆเลยกันเพื่อนเล่นง่ายมากนะผมถ้าเพื่อน
Wow.
add ไลน์ก็ไปเล่นเกมนี้แล้วอย่าลืมนะผมบอกมาจากช่องแซมเมติซิ่งกันเพื่อนรับโบนัสคูณสิบไปทันทีเรียกได้ว่าไม่จำกัดคนนะผมเออรับไปเลยโบนัสคูณสิบกันเพื่อนก็ add ไลน์ไปได้เลยนะผมเขามีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วแน่นอนกันเพื่อนของไลน์ แอด จี เอ็ม สิบนะผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยกันเพื่อนเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะผมไปรับชมคลิปกันต่อกันเพื่อนไป โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อีกเช่นเคยกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซมแมทซิ่งเนี่ยผมก็คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยกันเพื่อนเราอยู่กันในป่ามันเหมือนเดิมนั่นเพื่อนสถานที่เดิมเลยนะผมไม่ค่อนข้างที่จะไม่มีบ้านคนนั้นเพื่อนไม่รบกวนใครแน่นอนนะผมก็ส่วนรถเราทุกมาทั้งสองคันนั้นเพื่อนเมื่อกี้ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาน้องโซนิก กับเวฟหนึ่งสองห้ากันเพื่อน วี เอส กันดูนะผมลองวิ่งกันดูขำๆกันเพื่อน เราวิ่งกันดูกันขำๆนะผมก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูกันมันๆไม่ได้ ไม่ได้วิ่งกันอะไรนั้นเพื่อนไม่ได้จริงจังอะไรนะผม มาก็ตอนนี้เวฟหนึ่งไอสเต็ปลูกหกสิบเจ็ดชักห้านั้นเพื่อนตอนนี้เป็นสเตอร์สิบห้าสเตอร์สิบห้ายี่สิบเจ็ด เป็นสเตอร์สิบห้ายี่สิบเจ็ดนั้นเพื่อนสวิง arm เป็นเป็นสวิง arm ยืดสองนิ้วนะผม ก็ส่วนเป็นยางอิทไมดัสทั้งคู่กันเพื่อน อันนี้ก็เป็นยางสนามเต็มตัวเลยนะผมแม่งดูกันเพื่อนดอกยางหมดแล้วนะผมเห็นผ้าเลยกันเพื่อน ก็ส่วนอันนี้เป็นอิทไมดัสกันเพื่อนกึ่ง สนามกึ่งขับเล่นได้ด้วยนะผมแต่อันเนี้ยขับขี่ยากกันเพื่อนเพราะว่ามันจะเป็นขอบนะผม มันจะเป็นสันนั้นเพื่อนอันเนี้ยจะเข้าโค้งยากนิดนึงนะผมมาเดี๋ยววันนี้จะเอาน้องโซนิก อันนี้เป็นสเต็ปหกเจ็ดจากห้ากันเพื่อนสเต็ปหกเจ็ดจากห้าเหมือนกันนะผมแต่เนี้ยเราทำเครื่องไปนานมากเลยเพื่อนน้องโซนิกอ่ะโคตรนานนะผมอันนี้เพิ่งประกอบเสร็จไปร้อนๆไอ้ใหม่ๆร้อนๆเลยนะเพื่อนมาเดี๋ยวให้ตัวขี่ซ้อมออกตัวกัน คนละหนึ่งรอบก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวจะมา วี เอส กันดูนะผมก็ เอามันๆนั่นเพื่อนไม่ได้คิดอะไรเยอะนะผมมาเดี๋ยวให้ตัวครับซ้อมออกตัวคนละหนึ่งรอบนั้นเพื่อน เดี๋ยวมาดูสไตล์การออกตัวของพี่ผมเองนั่นเพื่อน คิดเอาเลย
ไปไปอยู่แล้วครับตัวนี้
มาเดี๋ยวดูเวฟหนึ่งสองห้าต่อกันเพื่อน ออกตัวคนละหนึ่งรอบตอนนี้แสงใกล้จะหมดแล้วนั่นเพื่อนหากมืดไปยังไงขอไฟด้วยนะผม มามาดูตัวนี้เอ้ยเวฟหนึ่งสองห้าบ้างกันเพื่อนอันนี้เป็นสเตอร์โลนะผมบอกก่อนเลยว่าเป็นสเตอร์โลนั่นเพื่อนส่วนโซนิกอะ เป็นสเตอร์เวนนะผม เอา โอ้ แข่ง แข่งหนึ่งในเอ้ยสองในหนึ่งวันหนึ่งในสองเดี๋ยว
สองในสามสองในสาม
เออสองในสามนั่นเพื่อนสองในสามนะผมเดี๋ยววิ่งทั้งหมดสามรอบแต่ถ้าเวฟหนึ่งสองห้าเข้าทั้งสองรอบก็เวฟหนึ่งสองห้าชนะนั่นเพื่อนก็อันนี้ขำๆนะผมไม่มีบ้านคนแน่นอนกันเพื่อนก็เดี๋ยวใครเพ วิดพื้นสักยี่สิบนะผม หนูพลทหารกลัวอะไรสบายอยู่แล้ววิดพื้นสักยี่สิบครั้งนะผมแข่งสองในสามนะผมเออเอารอบแรก ไอ้ เหี้ยโลโก้ เออออกตัวไม่ใส่เกียร์กันเพื่อนเออ แม่งออกตัวไม่ใส่เกียร์นะผม เออเดี๋ยวใหม่กันเพื่อนเอาใหม่นะผม ดู รู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อกี้
เดี๋ยวครับ
ฟาวนะเพื่อนเมื่อกี้ฟาวนะผม ผมบอกก่อนนั้นเพื่อนไม่มีบ้านคนไม่รบกวนใครแน่นอนนะผม เรียบร้อยดีกันเพื่อนน้องโซดิกแม่งโดนเป็นทุ่งเลยนะเพื่อน โดนเวฟหนึ่งสองห้าโดนเป็นทุ่งเลยนะผม ตอนนี้หนึ่งรอบแล้วกันเพื่อน ฮะ เรียบร้อยกันเพื่อนสองในสามตอนนี้เวฟหนึ่งสองห้าชนะเป็นที่เรียบร้อยนะผม คือมันไม่ทันอยู่แล้วนั่นเพื่อนน้องโซนิกอะ เอาเทียนตั้งไอ้บิดปืนเลย คนแพ้ต้องโดนลงโทษนั่นเพื่อนยี่สิบครั้งนะผมเออ
ช่างเดียนช่างบุญ
วันวันหาเลยเพื่อน
ยังไงดีวะ
เรียบร้อยกันเพื่อน <laughs> โดนเด็กเป็นทุ่งเลยนะผมเออมันมันไม่ทันอยู่แล้วนั่นเพื่อนสำหรับน้องโซนิกอะเครื่องก็ทำมานานแล้วนะผมก็เมื่อกี้อะคือ คนขับโซนิกน้ำหนักเกือบแปดสิบกว่าโลนะเพื่อนเดี๋ยวลองน้ำหนักใกล้เคียงกันดูนะผมเออเดี๋ยวน้ำหนักลองใกล้เคียงกันดูอีกสักรอบกันเพื่อนก่อนจะปิดคลิปนะผมมา จริงอะ เรียบร้อยไปจ้ะ ยางระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนี่ ยางมันเมื่อกี้คือมันเห็นผ้าเลยนะเพื่อนพอออกตัวล้อมจะฟรีนะผมพอล้อฟรีกันเพื่อนเรียบร้อยนะผมแล้วดูทางกันเพื่อนมันเป็นถนนขาวนะผมซึ่งกินยางกินยางโคตรๆเลยนะเพื่อน ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะผมจบ สำหรับน้องโซนิกไม่ทันกันเพื่อนโดนเด็กยับเลยนะผม โอเคนะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใกล้จะมืดแล้วกันเพื่อน ใกล้จะมืดแล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนสรุปคือ น้องโซนิกโดนแดกยับเลยกันเพื่อนไม่ไม่ทันเลยนะผมสำหรับน้องโซนิกอะ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้านอีกกันเพื่อนตอนนี้ใกล้จะหกโมงเลยหกโมงเย็นเลยนะผมเดี๋ยวต้องตัดคลิปให้เพื่อนดูกันอีกนะผม ก็ประมาณนี้กันเพื่อนเดี๋ยวจะคลิปหน้าน่าจะส่งงานเลยเลยไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนเดี๋ยวไปแค่พวก น็อตนั้นเพื่อนน็อตฝาคลัตช์มันรูดอยู่นะผมตอนนี้น้ำมันเครื่องซึมเยอะจัดเลยนะเพื่อนก็ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมฝากไปติดตามช่องใหม่ด้วยกันเพื่อนน่าจะแซมไม่ทีซิ่ง วี สาม เลยนะผมเพราะว่าช่องหลักบินเป็นอันที่เรียบร้อยนะเพื่อนบินถาวรเลยนะผมช่องหลักหายออกจากช่อง YouTube เป็นอันที่เรียบร้อยนั่นเพื่อนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะผมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยกันเพื่อนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมผมครับ